แม่จ๋าหมอลำจีเลิกแล้วให้ตีบฉันเด้อ ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราไว้ควันตาไม่กลับมาบ้านเรา กุมภาหน้าหนาวไม่เคยได้ยินข่าวคนดีน้องไป บางกอกน้องเคยบอกกับเพ ว่าสิ้นปีนี้คนดีจะกลับเดือน เอ อา นั่งกอดเขารอสาวกลับมาทุกวันและตั้งตารอหาแจ่มจันทร์ จวบจนถึงวันสงกรานต์เดือนห้าเมษาหัวใจ ยังห่วงคอยชนลวงพื้นสภา ทิ้งหนุ่มบ้านนาคอยหามิถุนาก็ผ่านเลยไป สายไว้จ้า ว่ายังเดือนแปดละฝนโปรยลงมาการกฎาพี่พาเศร้าใจ เราเคยรวมไปทำบุญวัดเข้าพรรษา น้องคง ลืมสิ้นว่าลืมไอดินกลิ่นนา ไปลงนมเมืองฟ้าสิงหาถึงกันยาไม่มีอนง ยาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอสิ้นเดือนเก้าเข้าเดือนตุลาเดือนพฤศจิการอมาแรมปี วันเพ็ญ ไม่มีน้องพี่มารวมลอยกระทงพี่ยัง รักมันเปลี่ยนเป้าหมาย <laughs> น้ำโลง
พอจับหนูเบื่อแล้ว
น้องพี่ไปโลงเจ้าคงไม่กลับคืนบ้าน เรา ขอบคุณครับ
พอจับนักร้องสาวเบื่อแล้วอยากจับนักร้องชายมั้ง
ทีมงานแม่ครัวอยู่ไหนส่งเสียงหน่อยจ้า ยาวไป ช่วงนี้ย้อนยุคสักหนึ่งรอบครับ โอ้ยหนูยังไม่ตื่นนะลูก
ขออนุญาตส่งกระจกแป๊บ
ว่าสายลมโบกพริ้วโบกพริ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้ว่า จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา มาแดดดินมาถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงาม สง่าหลวงปู่เปี้ยนดีเป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ว่าขอพรอีกครั้งลายโด่งดังเหมือนเมื่อครั้ง ก่อนหลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถาให้แฟนแม่ตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยที ศิษย์วัดอุดมคงคาคีรีเขต ทีมงานทีมงานศิษย์วัดคำแคนครับ ทีมงานศิษย์วัดป่าคำแคนเหนือครับ วัดโพธารามยังจำที่มองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกเตรียมเอวมา ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเฮ้ย หลวงปู่ช่วยบอก ให้ดังอีก ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยที ศิษย์วัดโพธาราม และไอ้ช่วงเราขึ้นก็มีช็อตคิวตลอดนะฮะ อีกสักหนึ่งผลงานเพลงทีมงานแม่ครัวพิเศษรอบนี้ครับ ชัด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  รอบนี้พวงมะนาวเจ้าภาพเริ่มไม่เหลือแล้วนะฮะ แขกผู้มีเกียรติเริ่มขโมยใส่กระเป๋าแล้ว <laughs> พวงมะนาวตัวน้องเเป็นสาวมันอยู่ไกลริบตาคิดถึงว่าพี่จึงได้มา คิดถึงพี่จึงได้มาพอรักน้องยาจึงมาแต่ไกล โอ้ มะนาวจะรู้หรือเปล่าโป้ไม่เคยรักใคร บกน้ำข้ามบกพงไพร ที่บกน้ำข้ามดงพงไพรมาหาชุมพวงหวังจะได้วิวา
อีกแล้วเหรอ
อ๋อเหรอพี่ละมันคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นทนเหนื่อยเลยชงได้เมตตา แม่แกสั่งนักนาเอาเมียทั้งทีเอาร้านค้าหรือเปล่าโบ้ โอ้ มะนาวจะรู้หรือเปล่าโอ้แม่แกว่าสาริกาเรือนหอสร้างรอกันดา เรือนหอสร้างรอกันดาขันมากจะมาไม่ว่าสุขเอ้ย ลัดลัดลัด ชะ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  พี่มันคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นโทษเหนื่อยเอ็นช่องใดเมตตา หัวหน้าสั่งนักนะเลิกงานทั้งทีบอกให้นอนสำนักงานไม่เชื่อเลย โอ้ มะนาวจะรู้หรือเปล่าโอ้แม่แก้วสาริกาเรือนหอสร้างรอกันดา เรือนหอสร้างรอกันดาขันมากจะมาไม่ว่าสุขเอ้ย ขอบคุณทีมงานตากล้องวันนี้จากสยามและโชว์นะครับทีมงานในช่องสี่คูณร้อยช่องแดนหมอลำด้วยนะช้า เอาเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
เอาช่วงนี้จะให้ตามคำขอค่ะ
ร้องเป็นภาษาโคราชเลย
โอ้อยากกันเด้อ เยอะ โอ้พี่ชายหนุ่มใจยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามามาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จ้าบ่ลากะพอได้มีกินการศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยหากมีก็น้อยมากมีด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉัน เป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังได้พ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ มาเสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังเขาเว้าหูเอียงก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ โยกไว้ใส่ไว้ในช่วงนี้ค่ะ เฮ้เฮ้เจ้าเจ้า เฮ้ เจ้า เอาเมลอนเมลอนเฮ้เฮ้ เฮ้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 
เย้ โยว่า ผู้ชายคนนี้มันชื่อเบอาหอยอ่อนน่ารักสดใสเต็มด้วยหัวใจไปกินเดียวออกเกที่ในไม่มีทางสุขแค่คนเดียวเอาละคืนนี้มีเสียงตอลิงแน่ๆเชียว
สักเที่ยวไปลันตะลัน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 แตนแตนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนลานี้ต้องทำยังไง ก็สามก็มากก็สี่ก็มากกูไม่ไหวอีเมช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูเต้นยั่วแล้วมา เมรอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้เมรอนอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมรอนฮีเมรอนเมรอนเลย
เมรอนอีเมลอนเมลอนเลย เมรอนอีเมลอนเมลอนเล
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
ย โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนมาเมาแล้วก็เหม็นเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเมช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูเต้นยั่วแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็ขันหูอะไรยุบยิบไหนรู้เดี๋ยวเอาเราเพียวร้านหูสักตุกสองตุกจะได้ไหมเมื่อวันนี้ร้องงอแงอกหักทนถูไม่ไหวคืนนี้จะเอาอย่างไงวันนี้จะเอาพอไม่แล้วเมรอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้เฮ้เฮ้เมรอนอีเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเมรอนอีเม
ฮีรอนฮีเมรอนเมรอนเลย เมรอนฮีเมรอนเมรอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมรอนฮีเมรอนเมรอนเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
เฮ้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 จ้า สักอยากไปลันตาลันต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 ันมันบอกคนนี้อยากได้แฟนลานี้ต้องทำยังไง ก็สามก็มาก็สี่ก็มากูไม่ไหวอีเมช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูเต้นยัวแล้วมา เมรอนนี้เมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
เมรอนนี้เม เฮ้เฮ้เฮ้เมรอน
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขาเมรอนนี้
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เอ๊ะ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 
จ้า ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะก้มดูกางเกงตัวเองหน่อยเร็ว ลืมหัวสิบลืมหัวสิบ แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดมาโชว์คือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอโอ้ฮาโอละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสไตล์รุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมของสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวรอของสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวรอโอ้พอคุณรูปหล่อ เริ่มหัวสิบเริ่มหัวสิบโอ้ฮาโอละนา เฮ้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 จ้า โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบหัวสิบละหัวสิบหัวสิบโอ้ฮาโอละนะลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  ช้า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  แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดมาโชว์คือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีเหลืองคือเป็นอายแต่นอ โอ้ฮาโอละนะอา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสไตล์รุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมของสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคนสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พอคุณรูปหล่อ เริ่มหัวสิบเริ่มหัวสิบโอ้อาโอละนะอา เช้าเช้า โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบ ลืมหกสิบลืมหกสิบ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 โอ้ฮะโอลานาอาลืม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 หกสิบลืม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 หกสิบลืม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 หกสิบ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  ช้าช้า เอาผัวมาผัวมา วันนี้ผัวไม่มาเพราะผัวไม่มีนะจ๊ะ ช้าช้าช้า เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า เอามีใครเป็นอะไรไหมคะ
ไม่มีแล้วไม่มีปืนเนาะ
โอ้
ไม่มีปืนเนาะจะเป็นยังไงนะ
ทำไม อ๋ออาจารย์ขอปืนรัวๆได้ไหมคะปืนรัว
ต้องขอปืนจากอาจารย์แมนนะเนี่ย
ๆอ๋ออาจารย์แมนครับขอปืนยี่สิบโอ้
ยี่สิบบาทด้วย
หัวหน้าขอยี่สิบค่ะ เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า ข้างในชักจะตายอยู่แล้วข้างล่างโง่เงียบมาก
แม้ขนาดปืนยังยิงไม่ตายนะ
โอ้ ไปเราไป เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าหากเขาต้องจบ เมื่อผัวน้องมาพบความสุขที่เขาได้ทำรีสอร์ทจะลุกเป็นไฟเพราะน้องกับอ้ายต้องตายชดใช้กรรมยอมรับทุกการกระทำและจำนนต่อหลักฐานยอดฟ้ามีแหงบ่แบ่งและปานีไป เน่าเน่าเน่าผัวกะยังสัวได้ จังใดกะนี้บ่ทาน กะย้อนน้องเอากะเชิงว่าเขามีใจตรงกัน จึงเกิดความสัมพันธ์ลาบลาบฟ้ากะหู สิลีกเวนจังใดน้อแม่โอ้ยสิลีกเวนละทางใดน้อแม่ผัวโตเป็นเป็นแท้แท้เพิ่นมาแล้วเอาเรื่องเฮาอุกอังเอาสิลอสิเฮ็ดจังใดบาปบุญยุคออนไลน์สร้างไว้แท้นอนนี่ แก้โตไปตีตอนแก้ผ้าเขาสิข้าเฮาทิมแม่ทางสองเหตุผลฟังบอกขึ้นดอกรับรองจังใดน้องต้องยอมทุกประกันมา ทันใดผัวก็พังประตูห้องเอาปืนจ้องขมับน่าสงสารถามว่าสู้เอากันโดนไหมความสัมพันธ์น้องเล็กลั้นหายใจต ตอบไปว่า ถ้าอายนี่เป็นสามีที่ดีน้องโอ้ยถ้าอายนี่เป็นผัวดีๆน้องคงสิบ่พบพ่อจังสิดอกแน่นอนลองคิดย้อนว่าอายเฮ็ดอีหยังเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่ น้องตีหายเฮ็ดดีก็ปล่อยดากินสุราเมาปินบ่ไหวเป็นแต่ละวันเป็นไม้นั่นสิทนอยู่ย่อจังได้น้องไม่ขอชีวิตอย่าเฮ็ดเลยเด้อคนดี ผัวมาผัวมาก็ดีแล้วสิได้มีแนวจำแจ้งกันเสียที ผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเรานั้นยากเอเล การน้องมันเที่ยวน้องมันซัวมันบ่ดี แน่เปิดมาพี่อย่าไปเหตุเขามาขาน้องนี่อย่าไปเหตุเขา เอาโตเข้าไปบังกระสุนของพี่โอ้ยเอาโตเข้าไปบังกระสุนของพี่ให้มีสติตั้งหยุดยั้งไม่สวกเล่าอะยอมยอมเดายอมยอมเดายอมยอมเดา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  โอ้ โอ้สุดยอด เออ เอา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 ยอมยอมเดาพี่คะพี่ท็อปไปน้องที่แต่งกับพี่สาย พี่บ่เป็น น้องคงแพ้ เฮ้ย มา ช้าช้าช้า ฮ่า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  ช้า
บักคำพานดีแล้วโอเคครับ